ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สนับสนุนโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมันพีที เต็มที่เต็มพลัง
พี่คิงนี่ไงรองเท้านักเรียน
หืม
GERRYGANG ที่หนูอยากได้
อืม
ไปดูกันไปดูกัน
กราบเรียนคนขายที่เคารพนะครับ
อุ้ยไม่ต้องกราบผมผมไม่ใช่พระ
โทษทีครับวันนี้ผมพาน้องสาวมาซื้อรองเท้า GERRYGANG อะครับ
โอ้ได้เลยครับอยากได้คู่ไหนดีครับ
หนูอยากได้รองเท้าผ้าใบ GERRYGANG ค่ะนี่หนูเก็บเงินมาซื้อเองเลยนะคะ
โอ้โหนี่เก็บมากี่ปีครับเนี่ย
3 ปีค่ะเนี่ย
โอ้
อดขนมจนสู้ผอมไปหมดเลย
ปกติตัวเท่านี้ครับ
โอ้โห
อ่ะเอาไปนับเองนะคะ
โอ้ได้เลยครับแหมอยากได้คู่ไหนครับเนี่ย
นี่เลยค่ะหนูอยากได้รองเท้าผ้าใบ GERRYGANG นะคะเพราะว่าเป็นรองเท้าผ้าใบสำหรับผู้หญิงรูปทรงเนี่ยเหมาะกับเท้าของผู้หญิงนะคะนุ่มสบายเวลาสวมใส่นะคะน้ำหนักก็เบาใส่ได้หลายฟังก์ชันแบบว่าปังสุดๆเลยค่ะ
แหม present ดีกว่าคนขายอีกอะเนี่ย
แหมขอบคุณครับงั้นเอาเสื้อไปเลยไหมครับ แหมน้องเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้แหละครับแหม
ใช่ค่ะใช่
ถูกต้องเลยครับน้องโบ รองเท้าผ้าใบ GERRYGANG เนี่ยนะครับมีน้ำหนักเบาใส่สบายใส่หลายฟังก์ชันจริงๆนะใส่ไปเรียนก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่เล่นกีฬาก็ได้
ใช่เลย
แหมรับรองว่าใส่ได้ทุกกิจกรรมปังแน่นอนครับ
เยี่ยมเลยค่ะแล้วก็หนูเอารองเท้านักเรียน GERRYGANG รุ่นโดเรมอน
Diamond ครับแหม
ไดมอนด์
แหมโดเรมอนน่ะหนูแล้ว หยอกเล่น
เนี่ ยหนูชอบตรงเพชรมันหมุนได้แบบนี้ค่ะ หนูเอาคู่นี้นะคะ
จ้าเงินหนูซื้อไปเลย
ขอลอง
นับเลยนะนับเลยนะ
นับ หนูขอลองหน่อยนะ
เอ้ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยติดแล้วไม่แสดงอาการด้วย
เฮ้ยพวกติดโควิดสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหม
ไอ้พวกติดหนี้อ่ะ ติดแล้วไม่แสดงอาการด้วยทำมันนิ่งแน่ทำมันเดินหนี ขนาดอยู่ต่อหน้ายังเดินหนีอีกเหรอ
หมายถึงพี่เหรอ
ใช่เลย
โอ้โห
โอ้โหพูดขนาดนี้ยังถามอีกเหรอพี่คิงเมื่อไหร่ใช้หนี้ผมมา
กราบเรียนเจ้าหนี้ที่เคารพ
ไม่ต้องกราบแล้วผมไม่ใช่พระ
โอ้ยพอดีพี่เอาเงินมาซื้อรองเท้าให้น้อง
นี่พี่ก็อย่าแถดิ
พี่ไม่ได้แถ อ่ะ นี่ใช้นี่
อันนี้ใช้นี่นะเอาเท่าไหร่เท่ากัน
ครับ
ถือว่าขัดดอกไปก่อน
ครับ
อย่าแถให้มาก
ครับผม